พูดถึงเรื่องความรัก บีว่า อืม ความรักที่ดีคือความรักที่ไม่ต้องพยายาม อยู่เฉยๆก็ถูกรัก ทำอะไรเขาก็รัก ไม่ว่าเราจะงี่งอแง ไร้สาระ คิดไม่ได้ ไม่รู้จะโต ถ้าเขารักเราจริงๆเขาก็รัก แล้วคนที่รักกันบางทีมันไม่จำเป็นต้องมีอะไรที่ชอบเหมือนเหมือนกัน ถ้าเรารักกันน่ะ เราขัดแย้งกันทุกอย่าง เราก็อยู่ด้วยกันนานเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเรารักกัน แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้รักกัน ต่อให้เราชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน มันก็อยู่ด้วยกันไม่นาน ความรักแม่งละเอียดอ่อนมาก คือแม่งไม่ต้องทำความเข้าใจนะ อยู่เฉยๆ แม่งใช่ มันก็ใช่ แม่งไม่ใช่ก็ปล่อยแม่งไป คนคบกันมาแปดปียังเลิกกันได้เลย อย่าได้แคร์ ทำตัวดีๆ ทำตัวให้มีค่า ไม่ช้าก็เร็ว คนรอต่อแถวจีบพลึบ ถึงเราหน้าตาไม่ดีนะ มีเอกลักษณ์ในตัวก็พอ เคยซื้อหมาปะ บางทีหมาแม่งหน้าตาโคตรน่าเกลียดอะ แต่ซื้อเพราะมันมีเอกลักษณ์ในตัวของมันเว้ย เฮ้ย กูเปรียบกับหมาว่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก วางใจ เฮ้ย ก็แบบว่าเห็นคนเพ้อในเฟซเยอะว่าอกหักอะไรเงี้ย คำว่าอกหัก คือคำว่า เฮ้ย ไม่ใช่ เปรียบกับคำว่าประสบการณ์แห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ ใครบอกอกหักน่าอายจ้ะ มึงไม่เคยอกหักเลยจ้า ทำเซ็ง